สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาส่องเราไหมส่องแล้วรู้สึกอย่างไร และความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้นุ่นจะมีให้เลือกสองกองนะคะ กองที่หนึ่งตุ๊กตาผู้ชาย กองที่สองตุ๊กตาผู้หญิงนะคะ ให้คุณหลับตาและคิดถึงเขาคนนั้นนะคะ เขาส่องคุณเขาส่องคุณไหมส่องแล้วรู้สึกอย่างไร และความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ให้หลับตานะ เราค่อยๆลืมตาช้าๆค่ะ น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตดูดวงเลยนะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์นุ่นมา หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง ใครที่ต้องการสมัครสมาชิกนะคะ ดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ จะมีตั้งแต่ ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกองที่หนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หกดาบ คิงไม้ หนึ่งดาบ เก้าไม้เท้าและแฮงแมน ขอเช็คพลังงานของเขานะคะ The Fool ห้าไม้เท้า สิบถ้วย เอ่อ Tower และ Queen of Swords พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ อยากพักอะค่ะ เหมือนมีเรื่องราวอะไรที่มันเหนื่อย มันอยากพักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน ที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานเยอะ ทำงานหนักนะคะ แล้วมีเวลาพักผ่อนน้อยนะคะ หรือมีอุปสรรคต่างๆในการทำงาน แล้วทำให้คุณเครียด คุณอาจจะมีอะไรที่มันเครียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ผ่านมานะคะ มันทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ คุณรู้สึกว่ากังวลใจ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ รู้สึกว่า มันเหนื่อยนะคะ เมื่อผ่านพ้นนะคะ ปัญหาต่างๆมาได้เนี่ย คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากพักผ่อนนะคะ หรืออยากไปเที่ยวสถานที่ใกล้น้ำนะ อาจจะอยากไปเที่ยวทะเลภูเขานะคะ น้ำตกหรือสถานที่ธรรมชาติ แต่มันยังไปไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะแบบไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ อยากนอนนิ่งๆอยู่บ้านนะคะ เหมือนเป็นการพักเนาะ สำหรับตัวเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอะผจญภัยมาเยอะนะคะ แล้วผจญภัยจนแบบ อาจจะมีเวลาเขาเองเนี่ยอาจจะแบบมีการท่องเที่ยวหรือว่า เออทำงานที่มันได้แบบไม่ได้อยู่นิ่งกับที่อ่ะ เขาเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาอะห่างจากครอบครัวมากๆนะคะไม่แทบจะไม่มีเวลาติดต่อคนในครอบครัวเลยนะคะ จนบางทีเขาก็รู้สึกว่าหงุดหงิดอะพอจะติดต่อครอบครัวหรือจะไปหาครอบครัวเนี่ยก็มักจะมีเหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันที่ทำให้เขาไม่ได้ไปหรือมีปัญหาเข้ามาตลอดเขาค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะเมื่อคิดถึงเรื่องราวที่แบบ อยากไปหาครอบครัว หรือเขากำลังคิดถึงบรรยากาศความสุข ที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีนะคะกับคนในครอบครัวเนาะมันเป็นความเครียดนะคะณตอนนี้มันเหมือนมีความวุ่นวายใจหรือเขาอาจจะถูกจำกัดอิสระนะคะหรือไม่สามารถทำตามใจตัวเองที่ตัวเองอยากทำได้นะคะความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า แล้วเขาส่องคุณไหมนะคะ หกเหรียญ ควีนเหรียญ เก้าดาบ ควีนถือถ้วย สี่ดาบ แปดไม้เท้า ห้าถ้วย เดวิล เก้าเหรียญ สเตน ถามว่าเขาส่องคุณไหมเนี่ยมีมีความส่องนะ แต่ไม่ใช่ส่องทุกครั้งอาจจะนานๆมาส่องทีพอมาส่องแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเครียดเครียดเพราะอะไรเขาไม่สามารถทำอะไรได้อะคุณเองอาจจะเป็นคนที่เอ่อจิตใจดีในความรู้สึกของเขานะคะเป็นคนจิตใจดีเป็นคนดูแบบ เออมีเสน่ห์นะคะดูสวยดูหล่อดูแพงดู perfect นะคะดูมีเสน่ห์เฉพาะตัวแล้วก็เป็นคนที่เอ่อนิสัยน่ารักนะคะเป็นคนใจเย็นแต่เขาทำอะไรไม่ได้อะบางทีเขาอยากสื่อสารนะคะเขาอยากสื่อสารกับคุณ แต่เขาก็ทำไม่ได้เนาะเหมือนเป็นการส่องอยู่เงียบๆนะคะเขาหลงไหลคุณมากเลยนะคุณอาจจะมีความเซ็กซี่มีความสวยในความรู้สึกของเขานะคุณเข้าไปอยู่ในหัวเขาหรือแบบเผลอไปควบคุม จิตใจเขาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเขามักจะส่องคุณนะคะเออในตอนกลางคืนด้วยนะเหมือนส่องก่อนนอนนะคะหรือบางทีนอนไม่หลับนะคะก็มาส่องดูคุณนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะ รักไม่ชอบเสียใจผิดหวังนะคะความรู้สึกเขาเป็นแบบไหน สิบถ้วย ห้าไม้เท้า ควีนดาบแฮงแมน เก้าเอ่อเก้าไม้เท้า คิงไม้เท้าหนึ่งดาบหกดาบนะคะ สองไม้เท้า หนึ่งเหรียญ ส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไรไพ่เขามันขึ้นเหมือนตอนที่เราเปิดดูสถานการณ์แล้วตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาอยากติดต่อคนที่เขาคิดถึงเนี่ยหรือไม่สามารถทำได้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาอ่ะคิดถึงคุณคุณคือคนในครอบครัวของเขาสำหรับตัวเขานะเขาคิดว่าคุณคือคนในครอบครัวแล้วมีการมาส่องดูคุณเนี่ยเขาไม่สามารถติดต่อคุณได้หรือมีการปิดกั้นบางคนถูกบล็อกนะคะบางคนบล็อกกันหรือไม่สามารถแสดงออกได้นะคะเขาอะอยากจะชัดเจนกับคุณอยากจะให้คุณรู้อยากจะให้คุณเห็นแต่เหมือนกับว่าไม่กล้าค่ะคุณอาจจะดุนะคะหรือคุณอาจจะดูชัดเจนหรือเขาไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้นะคะมันกลายเป็นความเครียดเนาะเครียดแล้วก็เหนื่อยนะคะเหมือนกับเหนื่อยทั้ง เรื่องราวของคุณเหนื่อยทั้งเรื่องราวของการงานด้วยนะเขาคิดมากค่ะพอเวลาเขามาส่องเขาคิดมากคิดมากเพราะอะไรเพราะการงานมันคืออุปสรรคในการที่เขาจะพูดคุยกับคุณนะ เขาเองอยากอยากพักอยากเป็นอิสระนะคะแล้วก็ได้ทำอะไรตามใจได้การทำอะไรตามใจเนี่ยอาจจะอยากพาคุณไปท่องเที่ยวหรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยวางแผนการจะไปเที่ยวกันแล้วไปไม่ได้นะคะอาจจะแบบว่าด้วยติดโควิดหรือว่าด้วยเรื่องของการงานหรือมันไม่สามารถทำตามใจที่วางแผนไว้ได้อะค่ะเขารู้สึกว่า คุณอะคือคือสิ่งดีๆสำหรับเขาอะยิ่งคุณเป็นสิ่งดีๆมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหงุดหงิดตัวเองมากเท่านั้นนะคะเหมือนกลายเป็นว่าส่องแล้วรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเศร้ารู้สึกแบบคิดมากเนาะ เดี๋ยวนุ่นขอดูซิว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขารักคุณเขาอยากคบกับคุณเนี่ยเขาชอบคุณมากคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากนิ่งอะ่ะแล้วคุณเป็น Empress อะเขาเป็นคิงเหรียญเขาอยากจะแบบ แสดงออกถึงความรักที่มีอ่ะเขาอยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตอยากให้คุณเป็นแฟนอยากแต่งงานทั้งวางแผนอนาคตไว้ร่วมกับคุณอ่ะแต่เขาทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่นิ่งนะคะเพราะความนิ่งเนี่ยมันคือความมันคือการที่ดีที่สุดสำหรับเขาณตอนนี้นะเขาเองเนี่ยอาจจะแบบอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนเพราะว่าเขายังดูเป็นเด็กเนาะดูเป็นเด็กแต่ตัวคุณเนี่ยเป็น Empress เป็นคนที่แบบ ดูเลอค่าดูแบบประสบความสำเร็จแล้วนะคะหรือดูมีอะไรที่มากกว่าเขานะคะซึ่งเขาเองเนี่ยยังไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้อาจจะมีการแบบ อยู่ในกรอบนะคะ หรือด้วยหน้าที่ตำแหน่งการงานของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคในความรักครั้งนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้ว เขาจะทำอย่างไรต่อไปแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรนะคะ Temperance Tower The Fool สามถ้วย The Sun แปดไม้เท้าเออแปดดาบ สองดาบ สองถ้วย อัศวินไม้นะคะ แล้วก็แปดถ้วย เขาจะทำอย่างไรนะคะ เขาคงต้องรอการเปลี่ยนแปลงหรือแนวโน้มความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน การที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะทำให้เขามีอิสระมากขึ้นนะคะ ได้ทำตามใจตัวเองมากขึ้น หรือความรักครั้งนี้มันจะมีอิสระ หรือได้ทำตามความรู้สึกมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆ หรือว่าคนรอบข้างนะคะ เริ่มเอ่อไม่ได้ห้ามหรือเริ่มสนับสนุนแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันนะคะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังเพราะอะไร เพราะว่าถึงมันจะดูผ่อนคลายขึ้น แต่มันก็ยังมีปัญหา ซึ่งปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีความสุขแค่ช่วงหนึ่ง เขาอาจจะยอมนะคะ เปิดเผยความรู้สึกหรือยอมเดินหน้าความสัมพันธ์ แต่มันก็จะมีอาจจะมีช่วงที่มันต้องห่างกันนะคะ มีช่วงที่ห่างกันหรือมีช่วงที่แบบ ความรักครั้งนี้มันไม่สามารถแบบ ดำเนินไปต่อได้นะคะ ดูซิว่ามันจะมีโอกาสเลิกลาจบหรือว่ายังไงต่อนะคะ มันอาจจะจำเป็นต้องนิ่งต่างคนต่าง เอ่อ มีชีวิตของตัวเองหรือว่ามันจะเป็นความรักที่มีช่วงโมเมนต์สักช่วงหนึ่งอะค่ะ แต่พอทีเนี้ยพอมันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์หรือมันมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาเนี่ย ทั้งสองคนอาจจะต้องนิ่ง ความรักครั้งนี้อาจจะต้องนิ่ง แต่มันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ มันเหมือนเป็นบททดสอบนะคะ ใช้ความอดทนนะคะ อดทน นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะมีการได้กลับมาคุยกันนะคะ เพราะอะไร เพราะคิดถึงนะคะ คิดถึงแล้วคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่ เหมือนแบบ มีพร้อมอ่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณก็แบบดูเลิศอ่ะ ดู ดูเลิศดูเชิดนะ เขาเองอ่ะก็เสียดายนะคะ ไม่อยาก ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้อ่ะ แล้วก็อาจจะมีการกลับมาติดต่อกันอีกครั้งนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าใครมาดูเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะมีช่วงห่าง ถ้ามีการช่วงห่างหรือคุยกันน้อยเนี่ย ให้คุณนะคะ เอ่อ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ แต่มันยังไม่ได้จบนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อได้อยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูมาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่า เอ่อ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร Codependency You deserve love. Healing family issue. Let your friend help you. Let go of control issue และ Playful mate ความรักครั้งนี้คุณทั้งสองคนนะมันมีพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะเออพลังงานดึงดูดเนี้ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากความน่ารักของคุณนะ พลังงานดึงดูดมันเกิดจากความน่ารักของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ นิสัยบุคลิกท่าทางของคุณมันน่ารักนะคะทำให้เขาเนี่ย ต่อให้ไม่กล้าหรือต่อให้มีปัญหา หรือรู้ดีว่ามันจะเกิดปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เขาก็อยากจะลองรักดูนะคะ โดยอาจจะแบบให้เพื่อนๆช่วยอ่ะอาจถ้าอาจจะให้เพื่อนๆช่วยหรือเพื่อนๆคอยสนับสนุนนะคะ หรืออาจจะคบกันไปในรูปแบบเพื่อนก่อนนะคะ หรืออาจจะแบบช่างมันปล่อยปัญหาไปก่อนปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรจะเกิดก็ค่อยให้มันเกิดนะคะ สนุกสนานหรือมีความสุขกับช่วงเวลานี้ก่อน ซึ่งเขาอาจจะคิดแบบนั้นนะคะ ในที่สุดเนาะเหมือนเขาไม่อาจฝืนความรู้สึกตัวเองแล้วก็ไม่อาจจะฝืนความน่ารักของคุณได้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เชื่อใจฉันนะ เชื่อใจฉันนะ การได้แบ่งปันความสุขร่วมกัน รักแท้ และ ความห่างไกล เขาอยากจะบอกคุณว่าให้คุณเชื่อใจเขานะคะ เขาอยากแบ่งปันความสุขร่วมกับคุณ เหมือนก็อยากใช้ชีวิตคู่อยากเป็นแฟนอะอยากมีโมเมนต์ของการแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ เพราะอะไรเขามองว่าคุณคือรักแท้ของเขา แม้มันจะมีความห่างไกลเข้ามาก็ตาม แต่เขาก็อยากให้คุณเชื่อใจนะคะ ก็ความรักครั้งนี้มันเป็นมีอุปสรรคแหละ ความรักแท้ย่อมมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าถ้าคุณกับเขานะคะผ่านบททดสอบต่างๆไปได้นะคะ มันก็จะเป็นความรักที่มีค่าและเป็นความรักที่คุ้มค่านะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาส่องคุณไหมส่องค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ส่องบ่อยนะคะ แต่ก็มีการเข้ามาส่อง ส่องแล้วรู้สึกอย่างไร ส่องแล้วรู้สึกเศร้า เศร้าเพราะอะไร เศร้าเพราะไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้นะคะ ทั้งที่เขารู้สึกกับคุณมากเหลือเกิน หรืออยากจะพาคุณไปเที่ยวไหน หรืออยากจะแสดงความรักความรู้สึกก็ทำไม่ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นความเก็บ เก็บความรู้สึกเอาไว้ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์หรือสิ่งที่เขาจะทำในอนาคตเขาอาจจะยอมฝืน เอ่อ เหมือนกับจะยอมฝืนแบบโชคชะตาลองคุยลองคบลองทำตามใจตัวเองดูนะคะ แม้จะว่าแม้จะรู้ว่ามันอาจจะมีปัญหาในอนาคตแต่เขาก็น่าจะลองเสี่ยง ซึ่งลองเสี่ยงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปได้ไกล แต่ว่ามันมีอุปสรรคอะค่ะ เมื่อคุณรู้ว่ามีอุปสรรคแต่ เอ่อคนสองคนจับมือไปด้วยกันเนี่ยมันก็น่าจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะใครต้องการสั่งซื้อนะคะกูต้าวิครีมครีมกันแดดนะคะสองขวดห้าร้อยบาท add ไลน์นะคะหรือใครต้องการสั่งนะคะ pre-order หนังสือนิยายนะคะ add ไลน์เช่นกันหรือใครอยากอ่านในอีบุ๊กนะคะดูเอ่อ ดูที่ map นะคะ ชื่อเรื่องปราบรักร้ายนะคะนะคุณคุณชาย bad boy เนาะยังไงนุ่นก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันที่กองที่สองนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะจ๊ะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ add ไลน์นุ่นมาหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเด็กถือถ้วย หกดาบ คิงเหรียญสองเอ่อสองไม้เท้า เอ่อเอ็มเพสสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไร สี่ดาบ Devil Strength แปดไม้เท้าและสองถ้วยความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเหมือนมีความเป็นเด็กนะคะมากกว่าคุณเนาะเหมือนมีความเป็นเด็กแล้วช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากพักผ่อนนะคะหรืออยากจะไปไหนสักที่นึงที่มันแบบทำให้ความรู้สึกของเขาผ่อนคลายเขาอะมีความมั่นคงแล้วนะเหมือนเขามีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงในการงานการเงินนะคะแล้วเหมือนอยากจะไปเดินทางอยากจะไปท่องเที่ยวหรือมีแผนอะไรในใจหรืออาจจะมองใครเล็งใครไว้ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตนะคะเขามองใครคนใดคนหนึ่งไว้นะคะในเรื่องของ ที่จะใช้ชีวิตด้วยอาจจะมองถึงการแต่งงานในอนาคตด้วยก็ได้นะคะเหมือนเขาพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะดูแลใครสักคนพร้อมที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะส่วนความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณมีความนะคะ เอ่อหยุดนิ่ง กับเรื่องบางเรื่องนะคะหยุดนิ่งไม่อยากคิดไม่อยากทำไม่อยากพยายามแต่ในหัวก็ไม่สามารถลืมเรื่องนั้นได้มันมีพันธนาการมีความรู้สึกนะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงของความสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะแล้วคุณก็อดทนคุยคุยกับใครสักคนอยู่ คุยด้วยความที่ไม่ชัดเจนนะคะคุยที่ไม่มีความที่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีโอกาสพัฒนาเพราะอะไรเพราะว่าคุณรักคนคนนั้นมากนะคะหรือตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากได้ความรักที่มันมั่นคงที่มันชัดเจนกว่านี้ที่มันมีสถานะที่ดีกว่านี้ค่ะคุณอาจจะคุยกับใครแล้วมันไม่มีสถานะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณไม่โอเคนะคะคุณรู้สึกเหนื่อยอ่ะคุณอยากเจอคนที่รักคุณจริงๆคนที่คุยแล้วมันก็รู้สึกว่าจะไปด้วยกันได้หรือคนคนนี้คือเนื้อคู่คนที่จะแบบคิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะคุณก็อาจจะกำลังตามหาคนคนนั้นอยู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาส่องคุณไหมนะคะ เขาส่องคุณไหม Hermit Queen ไม้ The World Wheel of Fortune สามไม้เท้า ห้าเหรียญ Emperor สามเหรียญ หนึ่งดาบ สี่ไม้เท้า ถามว่าเขาส่องไหมเนี่ย มีการส่องแต่ว่านานๆส่องทีนานจริงๆนะ เพราะเขาเองเนี่ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของโซเชียล แต่ก็มีการส่องเนาะ เพราะว่าไพ่ เอ่อ ไพ่มันขึ้นเนาะ มีการส่องนะคะ ส่องแต่นานๆที อ่ะ สามวันที่หรืออาทิตย์หนึ่งนะคะ อาจจะมีสักวันนะคะ เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยนะคะ มีความสัมพันธ์กัน หรือเขาเองเนี่ยเคยเดินหนีความสัมพันธ์ หรือคุณเคยเดินหนีจากความสัมพันธ์เขาไปก็ได้เช่นกันนะ เอ่อ หรือคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน รู้จักกัน เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา แล้วมีการได้คุยได้ปรึกษากับคุณ หรือคุณนะคะ เป็น เอ่อ คนคุยปรึกษาเขานะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ เขารู้สึกว่าส่องแล้ว เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าอยากให้กำลังใจคุณนะคะ ในเรื่องของความรัก หรืออยากเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับให้คำแนะนำคุณนะนะคะ แต่เขาก็จะไม่เข้าไป เอ่อ ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่หวงพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะหวงด้วยเช่นกัน เขาก็เลยอาจจะไม่เข้าไปยุ่งในพื้นที่ส่วนตัวมากนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ หรืออยู่ไกลจากคุณ แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มว่าเป็นพลังงานของคนที่อายุมากกว่านะคะ ในตัวเขานะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไร คิงเหรียญ สิบเหรียญ เจ็ดดาบ ห้าดาบ The Magician สี่เหรียญ แปดเหรียญ เจ็ดถ้วย คิงถ้วย Lover นะคะ ส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าทำไมการมาเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ย ทำไมมันต้องปล่อยเวลานานขนาดนี้ถึงมาเจอคนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าส่องคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุข ในการที่จะมาดูนะคะ หรือมาเห็นเรื่องราวของคุณเนี่ย เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าตัวเขาอาจจะเพิ่งเดินผ่านความสัมพันธ์มา หรือตัวคุณอาจจะเพิ่งเดินผ่านความสัมพันธ์มาเนี่ย แล้วเขาก็แบบอาจจะมีความที่แบบ ไม่พร้อมในเรื่องต่างๆ หรือว่ามีความคิดที่บางอย่างมันเป็นในแง่ลบอยู่ แต่พอเขาเข้ามาเห็นคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าอยากเปิดใจนะคะ อยากพูดคุยนะคะ อยากมีการสื่อสารกับคุณมากขึ้น คุณอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันตรงกับสเปคเขา ตรงกับสิ่งที่เขาฝัน หรืออาจจะเป็นคนที่ เขาชอบอ่ะ เขาอาจจะเคยแอบชอบคุณ หรือคุณคือตรงคนที่ตรงสเปคเขาทุกอย่าง พอมาเห็นว่าคุณเลิกลากับคนรัก เขาก็อยากจะมาจีบคุณ อยากจะมา เอ่อหยิบยื่นนะคะ หรือมาขอโอกาสจากคุณในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้ ถามว่าส่องแล้วเขารู้สึกยังไง รู้สึกรัก รู้สึกอยากจีบ รู้สึกอยากพัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อ รู้สึกอยากจะมอบความรักมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะตอนที่ส่องคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์หรือเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เดท เอ่อ Hierophant เด็กถ้วย สองไม้เท้า สี่ดาบ Devil แปดไม้เท้า สองถ้วย Strength และ เอ่อ Emperor Empress นะคะ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะ แล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์เนี่ยเขาน่าจะลุยนะ อย่างที่บอกพอจบความสัมพันธ์มาแล้ว เขาหรือคุณจบความสัมพันธ์หรือเขาก็ตามเนี่ย เขาจะเดินหน้าจีบคุณและจีบแบบจริงจัง จีบแบบต้องการที่จะแต่งงาน ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย เขาอาจจะทำตัวให้ตัวเองเหมือนเด็กอีกครั้งก็ได้ในการมาจีบคุณนะคะ หรือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คุณเนี่ยมีเรื่องราวของเขาในใจ ไม่ใช่นิ่งๆเงียบๆใส่เขานะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่สามารถลืมคุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างเซ็กซี่ หน้าตาเซ็กซี่ หรือมันมีเสน่ห์ดึงดูดของเขาอะ ดึงดูดเขาอะ เขาเนี่ย เหมือนกับหลงไหล เหมือนกับชื่นชอบ เหมือนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ บางครั้งเนี่ยจินตนาการถึง เอ่อ เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยไปในขั้นแต่งงาน เอ่อ มีความสัมพันธ์ทางกายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ หรือถ้าคุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์ทางกายเนี่ย เขายังคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอยู่นะคะ เขาจะพูดจะคุยจะจีบคุณน่ะ ต่อให้ใช้เวลานานแค่ไหน หรือยากลำบากแค่ไหนเขาก็จะอดทนนะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณจริงๆ บางทีบางคนคุณต้องระมัดระวังนะ จากที่ต้องการแบบมันเป็นความสัมพันธ์ทางกายชั่วคราวอ่ะ แบบเพราะคุณอาจจะไม่ได้จริงจัง ระวังพลาดท่านะคะ ถูกเขามัดมือชก ป่องขึ้นมาท้องขึ้นมาแต่งงานเลยจ้า ก็อาจจะแบบหาวิธีแบบนั้นเพื่อมัดคุณให้อยู่กับเขาก็ได้นะคะ นี่คือแบบสิ่งที่เขาคิดแล้วแบบเขาจะพยายามทำทุกๆอย่างอะ เพื่อให้คุณอะเป็นของเขา เพื่อให้คุณอยู่กับเขา เพื่อให้คุณแบบได้เป็นคนรักของเขาอะ อืม อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ Calling your soulmate คุณทั้งสองคนมีโอกาสจะเป็นเนื้อคู่กันสูงมาก ไว้ได้เหมือนกับไพ่กองที่แรกเลยอะ Reserve Love คุณเป็นคนน่ารัก Playful Mate ความรักครั้งนี้มันมาจากการสนุกสนานนะคะ Let go Let go of control issue อาจจะปล่อยให้มันเป็นไปตามปัญหานะคะ Codependency มีพลังงานดึงดูดนะคะ แล้วก็ Stay Stay of automatic about your love life บางคนเนี่ยอาจจะขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เจอเนื้อคู่ ซึ่งก็อาจจะเป็นเขานะคะ คนนั้นที่คุณขอมา หรือเขาอาจจะร้องขอพรมาก็ได้ ขอให้ได้คุณอย่างเงี้ย ขอให้สมหวังกับคุณ เพราะว่าอะไร เพราะคุณเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบของความสนุกสนาน ไม่ได้จริงจังในตอนแรกอย่างที่นุ่นเตือนไป มันอาจจะเออเออไม่ได้จริงจังอะไรหรอก คุณก็คุยกับเขานะ คุณรู้ไหมว่า เขาเนี่ยจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปในรูปแบบนั้นนะ แต่คุณทั้งสองคนนะมีพลังงานดึงดูดกันเวลาอยู่ใกล้กันนะต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีเรื่องของเอ่อเซ็กนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อะไรที่คุณหวังในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักที่ดี หรือคุณต้องมีความเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ มันมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมาก มีโอกาสที่จากการเล่นๆอ่ะ เป็นความคิดว่าจะเล่นๆกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันกลายเป็นรักจริงอ่ะ รักที่แบบ ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันด้วยนะ อันนี้ก็ต้อง แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะ ไม่ใช่แบบว่า เอ้ยเรื่องนั้นเดี๋ยวฉันไปเล่นๆอ่ะ ไปมีความสัมพันธ์กับเขาดีกว่า มันไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพื่อนๆก็ อ่า ตั้งสตินะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ฉันโชคดีที่มีคุณ แอบรัก เหนื่อย ฉันมีความสุขมาก คุณรู้ไหมว่าเขาอ่ะโชคดีมากๆที่มีคุณนะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาแอบรักคุณมาตั้งนานแล้วเนี่ย แอบรักจนเหนื่อยแล้วนะ แต่มันก็เป็นความแอบรักที่มีความสุขนะคะ แม้จะรู้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจเขา หรือคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกมานะคะ ถึงเขาจะเหนื่อยแต่มันก็คือความเหนื่อยที่มีความสุขมากๆ อย่างที่บอกว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้สมหวังในความรักครั้งนี้เนาะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เขาส่องเราไหม ส่องค่ะส่องแต่ไม่ใช่คนส่องบ่อยนะ ถ้าจะส่องในโซเชียลอาจจะมานานๆส่องที แต่ส่องในชีวิตจริงนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสเจอกันนะ หรืออยู่ใกล้กันเนี่ย เขามาดูคุณบ่อยแน่ๆ แต่ถ้าอยู่ไกลกันเนี่ย เขาก็จะมานานๆมาส่องที แต่เวลาส่องทีเนี่ย เขาส่องละเอียดนะคะ ส่องแล้วรู้สึกอย่างไร ส่องแล้วรู้สึกอยากจีบ อยากให้คุณเป็นคนรัก อยากให้คุณเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็นคนที่จะทำให้ เอ่ออยู่กับเขาในต่อไปในอนาคตอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบจริงจังนะวาดฝันว่าคุณอ่ะคือคนในฝันของเขาคุณคือคนที่ตรงสเปคคุณคือคนที่ใช่อ่ะค่ะในความรู้สึกของเขานะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสด้วยที่เขาจะทำทุกอย่างจนแบบ คุณปฏิเสธเขาไม่ได้อ่ะคุณไม่สามารถไปไหนจากเขาได้เลยดีกว่าถ้าเขาแบบ ตั้งหน้าตั้งตาจีบจริงๆอะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะยังไงนุ่นก็จะช่วยให้ความรักครั้งนี้ของคุณสมหวังนะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยขอบคุณนะคะที่ทำทันสแตมป์ให้ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมาหรือจะซื้อครีมนะคะซึ่งสองขวดห้าร้อยบาท อ่าหรือพี่หรือใครจะสั่งนะคะ pre-order หนังสือนิยายนะคะปราบรักร้ายคุณชายแบดบอยเป็นเรื่องราวความรักนะคะที่คุณรู้จักรักตัวเองมากขึ้นแล้วความรักจะวิ่งเข้าหาคุณเอ่อหรือใครจะอ่านนะอีบุ๊กนะคะในแมปได้นะคะนุ่นก็วางจำหน่ายแล้วนะวันนี้นุ่นไปก่อนนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย